สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพามาชมเจ้า Dc-105X คันนี้นะครับ ติดจองเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ จากลูกค้าอำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง โอ้โห ภาคเหนือขายดีนะครับ ปีนี้นะแล้วที่สำคัญเป็นคันที่ 2 ของอำเภอสบปราบแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อ 3 เดือนที่แล้วสบปราบจัด DC 70 G Plus ไป แล้วก็ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ แล้วคันที่ 2 นะครับ เป็น Dc-105X ตัวนี้ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อตอนบ่ายนะครับ ไวจริงๆนะขอบคุณลูกค้าที่อำเภอสบปราบมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นอะไร มากระจัดกระจายอยู่นะครับ ไม่ครบ ผมให้ดูหลักๆ ใหญ่ ๆ ก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมลูกค้าถึงชอบคันนี้นะครับทำไมลูกค้าที่อยู่สบปราบถึงไม่ลังเลเลยครับ ที่จะตกลงซื้อคันนี้กับอู่เรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่จากทางนี้แล้วกันถังอุ้มนะครับถังอุ้มตัวนี้ หรือพ่นกันสนิมใหม่ทั้งหมดเลยทั้งใบทั้งลูกเลยนะครับ ถอดลงมาขัดกันโอ้โหจนมือเลือดซิบเลยนะครับ แล้วก็เราก็ทำการเช็คชุดกลไกนะครับ ตัวสกรูในถังตัวนี้นะครับ เราจะเช็คอย่างนี้ให้ทุกคันนะครับ ลูกปืนนะครับ มันจะมีลูกปืนน่าจะ 6005 นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งด้านใน ตัวนี้จะมีลูกปืน 3 จุดนะครับ บางทีก็อาจจะชำรุดแตกได้ เราเปลี่ยนให้อย่างนี้ทุกคันนะครับ แล้วก็สแตนเลสกันสึกนะครับ ในถังข้าวตรงปลายตัวนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นสแตนเลสกันสึก เราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนี่เห็นไหมครับสกรูลำเลียงตัวหนึ่งตั้งข้างหลัง ตัวนี้ก็เป็นสกรูลำเลียงใหม่ ตัวนี้เราเลือกเป็นแบบใบสกรูหนานะครับ หนามาก ก็จะใช้งานได้ทนทานยาวนานมากขึ้นนะครับ อุ้มชุดนี้ก็เหลือใส่สกรูลำเลียงในถังเสร็จก็พร้อมยกขึ้นมาติดตั้งที่รถนะครับ ที่เด็ดเลยคันนี้ผมโดนไปเยอะมากลงทุนเยอะนะครับ ตะแกรงคัดแยกตัวนี้เบิกใหม่ เบิกศูนย์เลยนะครับ 9,800 บาท แค่นั้นไม่พอนะครับ ต้องมาใส่แผ่นกระจายฟางสแตนเลสเข้าไปอีกนะครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่ เปลี่ยนผ้าซีลใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วที่สำคัญต้องดามเพิ่มให้นะครับ ดามมาแค่นี้ไม่อยู่ คนที่เล่น 105 93 จะรู้นะครับว่าตะแกรงรุ่นนี้ชอบแตกนะครับ ชอบร้าวนะครับ เดี๋ยวเราดามเพิ่มให้ซับเพิ่มให้นะครับ มาดูที่รางสกรูเป็นสแตนเลสทั้งหมดแล้วนะครับรางสกรูหนึ่ง นะครับแผ่นกลางซับเลสให้รางสกรู2นะครับ ตัวท้ายตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับเราตัดเลเซอร์พับขึ้นของเราเองนะครับ ตัวนี้จบๆเลยนะครับสกรูลำเลียง2นอนเป็นสแตนเลสนะครับ1นอนเป็นสกรูเหล็กใหม่แบบหนานะครับ มองขึ้นไปข้างบนนะครับลูกปืนลูกนวดเราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกคัน ที่สำคัญเพลาลูกนวดตัวนี้โหแพงมากผมเบิกของศูนย์ให้เลย นะเห็นไหมครับเพลาชุดนี้เป็นเพลาใหม่นะครับ พร้อมกับโรเตอร์ลูกนวด ชุดนี้เลยนะครับกับฝาปิดลูกนวด เกือบ 20,000 นะครับหมดนี้พร้อมลูกปืน ได้ของใหม่อีกนะครับคอทางเข้าสแตนเลสใหม่ด้วย สองข้างเลย จุกๆเลยนะครับกับคุณภาพที่เราเลือก ทำให้กับลูกค้าของเราเกียร์ผมได้รีวิวไปแล้วว่าโอฮอนให้ใหม่พร้อมกับรับประกันให้1ฤดูกาลครับ เต็มสเต็ปเลย ชุดเพลาขับโอฮอนให้ใหม่ทุกคันแบบนี้ตัวนี้ได้ปลอกเพลาขับใหม่นะครับพร้อมเพลาใหม่เห็นไหมครับ เพลาใหม่ ดุมใหม่ เฟืองขับใหม่ หมุดสลักใหม่น็อตใหม่ นะครับใหม่ยกเซตเลยพร้อมกับเกียร์ที่โอฮอนใหม่ เพราะฉะนั้นใช้งานคุ้มค่ายาวนานแน่นอน อีกข้างหนึ่งข้างซ้าย ก็อยู่นี่นะครับเห็นไหมครับ ใหม่ยกเซตเลยนะครับเพลา ซีลคอลล่าโอริงปลอกเพลา ดุม เฟืองขับน็อต แบบนี้ ผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับคุ้มสุดๆเลยนะครับซื้อรถกับเรา ที่สำคัญนะครับได้ชุดแต่งไปในตัวด้วยมูลค่า 70,000 กว่าบาทนะครับนี่คือความคุ้มค่านะครับ แขนล้อนำใหม่สองข้าง รู้ๆกันอยู่นะครับราคาไม่ใช่ถูกๆนะ ชุดแขนล้อนำแล้วเราใส่ชุดแต่งเกลียวเด้งล้อนำคู่ให้ด้วยนะครับ ถัดมา สกี้ได้ใหม่4ชิ้นเลยนะครับพร้อมกับชุด roller แบบชุบแข็งนะครับตัวนี้เป็นเหล็กเหนียวนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เหล็กหล่อนะครับตัวนี้ เป็นเหล็กเหนียวนะครับ แข็งแรงทนทานมากๆนะพร้อมกับชุดลูกปืนแท้ นะครับกับชุดลูกปืนญี่ปุ่นแท้นะครับ รางเฟรม roller เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับ4ชิ้นก็ 20,000 กว่านะครับเฉพาะชุดนี้ นะ จบที่ช่วงล่างก็เตลิด 50,000 ไปแล้วนะครับลูก roller ลูกบนใหม่ด้วย นะครับบูทมอนโดต่างๆเห็นไหมครับ ใหม่ทั้งหมด สลักลิงก์มอนโดนะครับ ลิงก์มอนโดของแท้ นี่ก็ของใหม่นะครับสองข้างเลย นี่ครับ นี่คือของใหม่ของศูนย์เลยนะครับ ซีลโอริงต่างๆชุดนี้ โซ่ลำเลียง upsize ให้เป็น 2080 พร้อมบันไดใหม่ นะครับ ครบเซต นะครับ ที่เพลาคอตัวนี้ มีคอสปริงแต่งให้นะครับ ปูคอเลตให้ใหม่ สเตอร์ของ 2080 ใหม่ 1 คู่ นะครับ ชุดลูกปืนเปลี่ยนให้ใหม่เป็นของแท้นะครับ ฝาส้ม นะคุณภาพจุกๆเลยนะครับ ชุดเพลาหลังปากตัวนี้ได้เปลี่ยนใหม่ด้วย ก็ของเดิมน่าจะชำรุดหรืออะไรไม่รู้ครับ แต่เบิกแท้ศูนย์มาใส่ให้ใหม่ด้วย นะครับใหม่ยันจอใหม่ครับ จอเดือนใหม่เบิกแท้ ของแท้ศูนย์นะครับ นี่ จอใหม่เบิกแท้ให้อีกโห จะเอาใหม่ทุกจุดเลยนะครับ ช่างของเรา น้ำมันเครื่องใหม่แท้ศูนย์ชุดกรอง แท้ศูนย์ไฮดรอลิกแท้ศูนย์นะครับ ประกับงาหัวเกี่ยว สนิมนิดเดียวช่างเราไม่ยอมนะครับ ให้เบิกใหม่เลยโอ้โหสุดจริง ที่เพลา นะครับเพลาออเกอร์ เห็นไหมครับฝั่งซ้ายได้ใหม่โหเบิกยันก็บอก ไฮดรอลิกเลยเหรอครับ สุดยอด ช่างของผม บอกไฮดรอลิกยกล้อโน้มใหม่เลย นะ นี่แขนคลัตช์ตัวนี้ คันโยกคลัตช์หัวเกี่ยว สำคัญนะครับรถใช้นานไปบางคันเนี่ย บ่าตัวนี้มันล้ม นะครับแล้วก็ทำให้เสียหน้างาน ตัวนี้ใครเล่นรถเกี่ยวอยากให้ซื้อติดไว้นะครับรถ ที่เกิน4 ปีแล้วแนะนำนะครับให้ซื้อติดไว้แล้วพวกสายซิ่งที่ชอบสับปลดคลัตช์หัวเกี่ยวบ่อยๆผมบอกเลย ตัวนี้พัง แล้ววิ่งกันบางทีซื้อกัน รอของกัน3 วันนะครับ พวกผมขับรถกันผมไม่ให้สับปลดคลัตช์หน้าเกี่ยวเลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยช่างสั่งมา โซ่ นะครับข้างคอตัวยาวโซ่ออกเกอร์โซ่ล้อโน้มได้ใหม่เลยนะครับ3 ชุด เกลียวเด้งล้อนำแบบคู่โอ้โหเยอะแยะมากมายแบ่งช่องลม นะครับแบ่งช่องลมเป็นสแตนเลสด้วย ลูกปืนพัดลมใหม่มันโอ้โหใหม่เยอะนะครับ เอาเป็นว่าผมรีวิวให้ประมาณนี้แล้วกัน นะครับตู้เบาสูตรทางอู่เรา นะแล้วก็อะไรอีกหลายๆที่นี่ตัวนี้เบิกให้ใหม่อีก นะ แขน ยึดล้อโน้มนี่เป็นของแท้ศูนย์นะครับ เป็นของใหม่นะครับเห็นไหมครับ นี่ใหม่แกะกล่องเลย ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับอีกหนึ่งชุด ของเดิมชอบร้าวตรงนี้ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลย คุ้มค่าจริงๆนะครับตัวนี้เกือบหมื่น นะครับ ตะแกรงเกือบหมื่น ลูกนวด ท่อนบนตัวนั้นอีก20,000กว่า ชุดแขนมอนโรตัวนี้ จับประกอบไปหมดแล้วบูทใหม่หมดเลย นะครับ ก็ดูเอานะครับ ผมทำรถคันหนึ่งผมลงทุนเยอะจริง ๆ นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ที่สำคัญตอนนี้คันนี้ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอยู่ในออเดอร์อีกนะครับ DC70 ช้างศึกตัวนี้เสร็จแล้วปี 65 กับปี 61 นะ แล้วก็มีโปร 70 โปรอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวจะทยอยเอารถเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี พลัดลายช้างศึกแท้ศูนย์หนึ่งคัน ถัดไปเป็นโปร ถัดไปเป็น 93 หัวแอร์ของอู่ ตัวนี้ก็ขายนะครับ ที่เราไปรีวิวไปเกี่ยวข้าวมาหน้าปี นะแล้วก็ มี 93 400 ชั่วโมง ปี 66 อีกคันหนึ่งนะครับ กองนั้นผมบอกเลยว่ามือ 2 เกรด A ทั้งนั้นเลย นะเดี๋ยวเอาเข้ามารีวิวให้ชม เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกของรถเกี่ยวข้าวมือสองนะครับ แล้วก็อีกระดับ อีก เรียกว่า อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอู่ที่อยากฝาก สมาชิก ชาวรถเกี่ยวข้าว ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากพิจารณาอู่จำฮ้อนเจริญยนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ